นิยายเรื่องนี้เป็นนิยายที่ช่องของเราแต่งขึ้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บทที่ 19 ตลาด หลังจากที่จางหยงจากไปพักหนึ่ง เหล่าลู่ที่กลับมาบ้านเห็นสองเด็กชายกำลังนั่งเล่นกับภรรยาของเขาที่ลานบ้านก็เอ่ยถามขึ้นว่า จางหยงไปไหนหรือ ไปตลาดในเมืองกับลู่ต้าน่ะ ฮะ เหล่าลู่ที่ได้ยินคำบอกเล่าของภรรยาก็ได้แต่รู้สึกแปลกใจ ตั้งแต่จางหยงย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนั้นก็ไม่เคยออกไปในเมืองมาก่อน แม้เขาจะเอ่ยชวนกี่ครั้งก็ไม่เป็นผล มีเพียงฝากเขาและบุตรชายเอาของไปช่วยขายเท่านั้น เหล่าลู่ขมวดคิ้วด้วยความแปลกใจ อาจเพราะความทรงจำเดิมหายไป ทำให้จางหยงมีนิสัยที่แปลกไปกว่าเดิมกระมัง เหล่าลู่ได้แต่คิดในใจ อาฟูที่ได้ยินลู่ซื่อพูดถึงตลาดก็เอ่ยถามขึ้นว่า ในตลาดมีของกินอร่อยๆเยอะไหมขอรับ มีของกินเยอะแยะเลยล่ะ แล้วทำไมท่านพ่อไม่พาข้ากับอาฟงไปตลาดด้วยหรือขอรับ เมื่อเอ่ยถึงบิดา อาฟงลูกชายคนเล็กที่นึกขึ้นได้ว่าบิดาของเขาไม่อยู่ด้วยก็ร้องไห้ขึ้นมา ท่านพ่อ ท่านพ่อ อาฟูที่รู้สึกว่าถูกจางหยงทิ้งไว้ก็ร้องไห้ตามไปเช่นกัน ผ่านไปพักใหญ่กว่าเหล่าลู่กับลู่ซื่อจะปลอบใจเด็กทั้งสองให้สงบลงได้ อาอีกอาอีก เสียงใสๆของเด็กน้อยเอ่ยขึ้นขณะมีของกินอยู่เต็มปาก อาฟูพี่ชายคนรองที่ได้ยินน้องชายขอขนมจากลู่ซื่อก็เอ่ยปรามขึ้นว่า อาฟงนี่เป็นขนมของท่านป้าลู่น้องจะกินเยอะไม่ได้นะ ลู่ซื่อที่ได้ยินบทสนทนาของเด็กสองคนก็ยิ้มน้อยๆอย่างใจดีก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า กินกันไปเถอะป้ายังมีอีกเยอะเลย อาฟูและอาฟงที่ได้ยินคำอนุญาตจากลู่ซื่อก็หยิบขนมอีกชิ้นขึ้นกินอย่างอร็ดอร่อย ขนมที่เด็กๆกินนั้นเป็นขนมที่ทำจากถั่วใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อยแล้วมากวนเท่านั้น มันไม่ใช่ของหายากอะไรมากมาย ครอบครัวตระกูลลู่เป็นเพียงครอบครัวชาวบ้านหาเช้ากินค่ำธรรมดาไม่ได้ร่ำรวยแต่ก็ไม่ได้ยากจนพวกเขาเป็นคนที่นิสัยดีมีน้ำใจมากหากวันใดเก็บของป่ามาได้เยอะก็มักจะแบ่งให้จางหยงและลูกๆอยู่เป็นประจำ ลู่ซื่อมีบุตรทั้งหมด2คนบุตรชายคนเล็กคือลู่ต้าปีนี้อายุ17ปีส่วนบุตรสาวคนโตคือลู่เขอซิงนางแต่งงานออกไปตระกูลเสินที่หมู่บ้านข้างเคียงมีลูกสาวด้วยกัน1คนอายุใกล้ๆเคียงกับอาฟง ก่อนหน้านี้ลู่ซื่อเคยไปพูดคุยทาบทามบุตรสาวที่ถึงวัยออกเรือนในหมู่บ้าน แต่ลู่ต้าที่รู้ข่าวก็ไม่ยินยอม เขาบอกไว้ว่าเขาต้องการเลือกคู่ครองด้วยตัวเองเท่านั้น ดังนั้นจนถึงตอนนี้ลู่ต้าก็ยังไม่ได้แต่งงาน ปกติแล้วชาวบ้านทั่วไปมักจะเริ่มมองหาคู่ให้ลูกๆของเขาตั้งแต่อายุครบ 15 ปี และเริ่มแต่งงานในปีถัดมา ลู่ต้าไม่สนใจคำนินทาของผู้อื่นเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ลู่ซื่อกลับรู้สึกเป็นกังวลใจแทน ณ เมืองหางโจว ลู่ต้านำทางสองพ่อลูกมาถึงในเมือง หมู่บ้านซานซานของพวกเขาอยู่ไม่ไกลจากเมืองแห่งนี้มากนัก แต่หากเดินทางด้วยเท้าต้องใช้เวลาราวๆครึ่งชั่วยามกว่าจะเดินทางมาถึง พวกเขาต้องผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองก่อนถึงจะสามารถเข้าไปด้านในได้ โชคดีที่ช่วงนี้อยู่ในช่วงงดเว้นภาษี ทำให้การเข้าเมืองไม่ต้องจ่ายค่าผ่านทาง ระหว่างทางลู่ต้าได้เล่ารายละเอียดของเมืองแห่งนี้บางส่วนให้จางหยงได้ฟัง เช่น ปกติการจะเข้าเมืองหางโจวต้องจ่ายค่าผ่านทาง2อีแปะต่อ1คน แม้จะเป็นเงินจำนวนไม่มาก แต่สำหรับชาวบ้านทั่วไปที่กว่าจะหาเงินได้แต่ละอีแปะ 2อีแปะนี้ถือว่าเป็นเงินไม่ใช่น้อย โชคดีที่ปีนี้มีการงดเว้นภาษีค่าผ่านทาง ทำให้ทั้งสองคนผ่านไปได้โดยไม่ต้องเสียเงิน ก่อนออกมาจากบ้าน จางหยงได้ลองถามอาเฟยถึงเงินที่พวกเขามี อาเฟยบอกว่าที่บ้านไม่มีเงินเหลืออยู่เลยแม้แต่อีแปะเดียว จางหยงที่ได้ยินเช่นนั้นก็ยังไม่ย่อท้อ ลองสำรวจตามโต๊ะ เตียงและตู้ พบว่ามีเงินหล่นอยู่ละแวกนั้นรวมๆกันราวๆ3อีแปะ ดังนั้นในตอนนี้จางหยงจึงมีเงินพกติดตัวมาทั้งหมดเพียง3อีแปะเท่านั้น เมื่อเข้ามาในเมืองจางหยงก็เอ่ยถามขึ้นว่า ตลาดอยู่อีกไกลหรือไม่ ไม่ไกล เดินเลี้ยวไปทางด้านหน้าก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของตลาดแล้ว ลู่ต้าเอ่ยขึ้น เขามาตลาดกับบิดาของเขาอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง ทำให้เขาชำนาญเส้นทาง และรู้เรื่องราวต่างๆเป็นอย่างดี เขาพาสองพ่อลูกเดินต่อไปจนถึงตลาดก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า ตรงนี้สามารถวางแผงขายของได้โดยไม่เสียเงิน แต่ถัดไปตั้งแต่ร้านซาลาเปาตรงนั้นต้องเสียค่าที่รายวันวันละ10อีแปะ เมื่อมองไปตรงที่ต้าลู่บอกก็พบว่ามีคนนำของขายอยู่มากมายวางปูเร่อยู่กับพื้น แต่มีผู้คนเดินผ่านไปผ่านมาไม่ค่อยพลุกพล่าน แต่บริเวณที่ต้องเสียค่าเช่าที่กลับมีผู้คนเดินผ่านไปมามากมาย จางหยงได้แต่ถอนหายใจ จากที่เดินผ่านมาพบว่าซาลาเปาเนื้อหนึ่งลูกมีราคา 4-5 อีแปะแล้ว หากเขาต้องเสียค่าเช่าที่เท่ากับซาลาเปา2ลูก เขาไม่มีทางยินยอมอย่างแน่นอน ดังนั้นจางหยงจึงพาอาเฟยเดินไปหาที่ว่างในสวนที่ไม่เสียค่าเช่าที่ แล้วทั้งสองก็เริ่มจัดการนำของมาวางเรียงกันเพื่อวางขาย โดยมีลู่ต้าคอยช่วยเหลือด้วยอีกแรงหนึ่ง ระหว่างที่ทั้งสามกำลังช่วยกันจัดของ ก็มีเสียงสามีภรรยาคู่หนึ่งทะเลาะกันไม่ไกลจากตรงที่พวกเขาอยู่มากนัก ท่านพี่ เหตุใดท่านถึงเอาแต่ไปหอคณิกา อาเสียง เจ้าไม่หันมองดูตัวเองหน่อยหรือ สภาพเจ้าราวกับหญิงแก่อายุ 40-50 บุรุษที่ไหนจะทนนอนกับสตรีเช่นเจ้าได้ ท่านพี่ หญิงสาวกรีดร้องออกมาก่อนจะวิ่งเข้าไปทุบตีสามี สามีที่โดนทำร้ายถึงกับสะบัดมือใส่หญิงสาวจนล้มลงแล้วเดินจากไป โดยไม่หันกลับมาอีกเลย ฝ่ายภรรยาได้แต่นั่งร้องไห้ก่อนจะลุกขึ้นหันหลังแล้วเดินออกไป การทะเลาะกันของคนทั้งสองทำให้ชาวบ้านรอบด้านต่างก็ซุบซิบนินทาเสียงดัง เอาอีกแล้ว ฝนสื่อบ้านนั้นช่างดุร้ายยิ่งนัก ฮ่า โชคดีที่สามีบ้านข้าไม่เป็นเช่นนี้ แต่ก็น่าสงสารนางนะ นางต้องดูแลทั้งสามีและบุตร จะให้นางเอาเวลาที่ไหนไปดูแลตัวเองกัน จางหยงที่ได้ยินคำพูดคุยถึงเรื่องที่เกิดขึ้นก็รู้สึกสนใจขึ้นมาทันที เขาเดินเข้าไปใกล้ๆสตรีช่างนินทาทั้งสองก่อนจะเอ่ยถามขึ้นว่า แม่นางผู้นั้นนางเป็นสะใภ้บ้านใดหรือขอรับ พ่อหนุ่มเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกงั้นหรือ ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย ขอรับ ข้าเพิ่งเคยเข้าเมืองครั้งแรก อ๋อ งั้นหรือ สตรีผู้นั้นเป็นสะใภ้ตระกูลเฟิน นางทำงานอยู่ที่ร้านขายผ้าตระกูลหลัว นางทะเลาะกับสามีไม่เว้นแต่ละวันเลยนะ แล้วทำไมนางถึงต้องทะเลาะกับสามีหรือขอรับ เฮ้อ ผู้ชายก็เช่นนี้แหละ บางก็อ้างว่าเบื่อภรรยา บางก็อ้างว่าภรรยาขาดเสน่ห์ หากเป็นเช่นนั้นจริงจะแต่งกับนางทำไม เจ้าว่าจริงหรือไม่ จางหยงพยักหน้ารับตามคำพูดของสตรีขายปลาที่ตั้งขายอยู่ข้างๆกัน ตอนแรกที่เขาจะเข้ามาในตลาด เพราะคิดว่าจะแอบเอาไฟฉายพลังแสงอาทิตย์ออกมาขาย แต่เมื่อลองคิดดูอีกที หากมีของแปลกประหลาดเช่นนั้นวางขาย ตัวเขาจะกลายเป็นที่เพ่งเล็ง ตุ๊กตาเห็ดยักษ์นั่นก็ มันดูเหมือนเห็ดมากเกินไปหน่อย คงไม่ค่อยดีนัก ส่วนชุดชั้นในหากเขานำออกมาวางขาย จะกลายเป็นพวกโรคจิตโดนทหารจับเข้าคุกอย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจึงแค่อยากออกมาสำรวจตลาดก่อนเบื้องต้น แต่เมื่อเห็นเหตุการณ์ตรงหน้าก็ทำให้เขาเกิดความคิดดีๆขึ้นมา อาเฟยที่เห็นบิดาไปคุยกับแม่ค้าร้านขายปลาอยู่นานสองนานก็รู้สึกสงสัย ท่านพ่อของเขาชอบเรื่องซุบซิบนินทาตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ลูต้าที่เห็นอาเฟยมองจางหยงก็เอ่ยหยอกล้อขึ้นว่า อาเฟย สงสัยพี่จางหยงกำลังหาแม่ใหม่ให้เจ้าแล้วล่ะ อาเฟยที่ได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจ รีบตะโกนเรียกบิดาของเขาทันทีว่า ท่านพ่อ ข้ากับน้องๆกำลังรอท่านกลับมานะขอรับ จางหยงที่ได้ยินคำพูดของลูกชายคนโตก็งุนงง เขาเอ่ยลาแม่ค้าร้านขายปลาก่อนจะกลับมาหาลูกชาย อาเฟยที่เห็นบิดาเดินมาหาก็ร้องไห้ออกมาก่อนจะวิ่งไปกอดบิดาแล้วพูดขึ้นว่า ในที่สุดท่านพ่อก็กลับมาหาข้าเสียทีนะขอรับ <laughs> บทที่ 20 เสนอขาย เขาแค่ออกไปหาข้อมูลเพียงครู่เดียว จู่ๆบุตรชายของเขาเป็นอะไรไปนะ จางหยงได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจก่อนจะนั่งลงปลอบบุตรชายจนหยุดร้องไห้ หลังสอบถามก็ได้ความว่าลูต้าแกล้งหยอกล้อลูกชายคนโตของเขาจนร้องไห้ยกใหญ่ ลูต้าที่เห็นจางหยงมองมาก็เอ่ยขึ้นว่า โธ่ข้าก็แค่ล้อเล่นนิดเดียวเอง ใครจะไปรู้ว่าลูกชายของพี่จะคิดจริงจังขนาดนี้ จางหยงที่ได้ยินเช่นนั้นก็ตอบกลับทันทีว่า ระวังข้าจะล้อเล่นคืนบ้างก็แล้วกัน เมื่อเห็นสายตาและคำขู่จากจางหยง ลูต้าก็เข่าอ่อนลงทันที ต่อไปเขาไม่กล้าล้อเล่นแบบนี้อีกแล้ว เสี่ยวเหมาที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็หาวออกมาทีหนึ่ง ก่อนจะพูดกับจางหยงขึ้นว่า ลูกชายของเจ้านายกลัวเจ้านายจะทิ้งไปหาแม่ไหม อ้อ มิน่าล่ะถึงได้ร้องไห้ขนาดนี้ จางหยงที่รู้ต้นสายปลายเหตุก็ขมวดคิ้ว เพราะมัวแต่คิดเรื่องปากท้องจนลืมเรื่องสำคัญเช่นนี้ จริงๆเขาพอจะเดาได้ว่าแม่ของเด็กต้องมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เขากลัวว่าหากถามไปจะกระทบกระเทือนจิตใจเด็กๆ จึงรอจังหวะแต่ก็ไม่ได้ถามจนมาถึงตอนนี้ เอาไว้กลับไปค่อยหาจังหวะดีๆถามจากลูกๆดูก่อนก็แล้วกัน เขาได้แต่คิดในใจ เมื่อทั้งสามจัดเรียงของที่จะวางขายเสร็จ จางหยงก็ถามราคากับลู่ต้า พบว่าราคาของผักป่ามีราคาค่อนข้างถูก เมื่อเทียบกับผักที่ปลูกในครัวเรือน เพราะผักป่าไม่ค่อยเป็นที่นิยม ทำให้ราคาค่อนข้างต่ำ ถึงจะเป็นเช่นนั้น แต่จางหยงก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจ เพราะอีกไม่นานผักผลไม้ในมิติก็จะเติบโต เขาสามารถนำไปใช้ประกอบอาหารหรือนำออกมาวางขายก็ได้ แม้จะไม่รู้ว่าเมล็ดพันธุ์ 20 ชนิดที่สุ่มมาได้จะเติบโตเป็นต้นอะไรบ้าง แต่อย่างน้อยก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย ผ่านไป2 เคอมีลูกค้าเพียงรายเดียวที่สนใจและซื้อผักป่ากลับไป หลังจากนั้นก็มีแต่คนมาหยิบหยิบจับจับแต่ไม่ได้มีใครซื้อไปอีก จางหยงที่เห็นเช่นนั้นก็ลุกขึ้นยืนแล้วเอ่ยขึ้นว่า ข้าขอไปทำธุระสักครู่หนึ่งฝากดูอาเฟยหน่อยได้หรือไม่ ลู่ต้าพยักหน้าก่อนจะหันไปนั่งกับอาเฟยและเสี่ยวเหมาที่อยู่ข้างๆ จางหยงที่กำลังเดินจากไปนึกบางอย่างขึ้นมาได้ก็เอ่ยถามเสี่ยวเหมาขึ้นในใจว่า เสี่ยวเหมาเจ้าก็มากับข้าด้วยข้าจะไปทำการค้า เสี่ยวเหมาสะดุ้งสุดตัววิ่งไปแอบที่ด้านหลังอาเฟยก่อนจะชะโงกหน้าเล็กๆแล้วเอ่ยขึ้นว่า ไม่ข้าไม่ไป จางหยงที่ได้ยินก็รู้สึกงุนงง ข้าจะเอาของในมิติไปลองขายหากเจ้าไม่ไปด้วยข้าจะขายของอย่างไร หรือเจ้าจะให้ข้าออกไปตอนนี้เลย อ้าวเจ้านายไม่ได้จะพาข้าไปขายทำลูกชิ้นหรอกหรือ เสี่ยวเหมาคิดว่าเจ้านายขายของไม่ได้เลยจะพาตัวมันไปขายเสียอีกสงสัยมันจะคิดมากเกินไป จางหยงที่ได้ฟังคำพูดของเสี่ยวเหมาก็คิดขึ้นว่า ความคิดนี้ก็ไม่เลวเหมือนกันแฮะขุนให้อ้วนสักหน่อยคงได้ราคา โธ่เจ้านายข้าจะกินให้น้อยลงอย่าทำเช่นนี้กับข้าเลยนะ กล่าวจบเสี่ยวเหมาก็ลุกขึ้นมาวิ่งไปคลอเคลียขาของจางหยงอย่างเอาอกเอาใจ จางหยงได้แต่หัวเราะออกมาก่อนจะเดินเข้าไปกลางตลาดโดยมีเสี่ยวเหมาวิ่งตามไปติดๆจางหยงเพิ่งเคยมาตลาดแห่งนี้เป็นครั้งแรกทำให้เขาไม่รู้ทางไปสถานที่ที่ต้องการเขาคิดจะออกตามหาสตรีที่ทะเลาะกับสามีตรงท้ายตลาดเมื่อครู่นี้เพราะคิดจะเอาชุดชั้นในคับซีเซ็กซี่ขยี้ใจครบชุดไปเสนอขายมันอาจช่วยลดปัญหาสามีไม่กลับบ้านได้อีกทั้งเขายังได้เงินอีกต่างหากเขาไม่รู้หรอกว่าคับซีนี้มันขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กแค่ไหนแต่ก็คงใส่ได้เหมือนกันนั่นแหละ ก่อนหน้านี้ที่จางหยงหาข้อมูลจากร้านค้าข้างเคียงพบว่าสตรีผู้นั้นทำงานที่ร้านขายผ้าตระกูลหลัว ดังนั้นตอนนี้เขาจึงพยายามเดินหาร้านขายผ้าร้านนั้น หลังจากที่สอบถามสถานที่ตั้งของร้านที่เป็นเป้าหมายมาตลอดทางก็พบกับร้านขายผ้าขนาดใหญ่ตั้งอยู่ตรงข้ามกันสองร้าน ร้านหนึ่งเป็นร้านขายผ้าตระกูลหลัว อีกร้านหนึ่งเป็นร้านขายผ้าที่ป้ายหน้าร้านเขียนว่าตระกูลอี้จางหยงที่เห็นเช่นนั้นก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนจะเดินเข้าไปที่ร้านขายผ้าตระกูลหลัว ขณะที่เขากำลังจะก้าวเข้าไปด้านในเสียงจากร้านตรงข้ามก็ดังขึ้น โอ้โอ ร้านตระกูลหลัวตกต่ำถึงขนาดขายผ้าเหลือใช้ให้ขอทานเลยหรือนี่ พนักงานในร้านขายผ้าตระกูลอี้เอ่ยขึ้น เสียงดังจนคนรอบข้างที่ได้ยินต่างก็หันมามองจางหยงเป็นสายตาเดียวกัน จางหยงที่ถูกมองถึงกับทำตัวไม่ถูก เขาสวมเสื้อผ้าค่อนข้างเก่า มีรอยปะชุนมากมาย แต่สะอาดสะอ้าน พนักงานในร้านขายผ้าตระกูลหลัว กลับเอ่ยแก้สถานการณ์ขึ้นว่า
ร้านของเรายินดีต้อนรับทุกคนไม่ใช่พวกหน้าเงินแบบพวกเจ้าหรอก เชิญท่านด้านในก่อน
จางหยงยกมือขึ้นเกาหัวอย่างเขินๆ ก่อนจะเดินเข้าไปด้านใน ขณะที่เซียวเหมากำลังจะเดินตามเข้าไปด้วย พนักงานร้านก็เอ่ยขึ้นว่า
ขออภัยร้านเราไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้าด้านใน
งั้นหรือขอรับ เซียวเหมาเจ้ารอข้าอยู่ตรงนี้ เซียวเหมาที่ได้ยินเช่นนั้นก็นั่งลงอย่างว่าง่าย พนักงานร้านคนนั้นถึงกับมองจางหยงทีหนึ่ง มองเซียวเหมาทีหนึ่งด้วยความแปลกใจ พนักงานนึกว่าเขาจะหาอะไรมาผูกสัตว์เลี้ยงเอาไว้เสียอีก แค่บอกให้สัตว์เลี้ยงนั่งรออยู่นิ่งๆก็ได้งั้นหรือ ฝ่ายสัตว์เลี้ยงเองก็ดูเหมือนจะเชื่อฟังคำสั่งเสียด้วย น่าสนใจจริงๆ ตัวเขาเองก็อยากได้สัตว์เลี้ยงแบบนี้บ้าง หากมีโอกาสคงต้องลองถามดูเสียแล้ว ว่าบุรุษผู้นี้ซื้อสัตว์เลี้ยงมาจากที่ใด ขณะที่ทั้งสองเดินเข้ามาในร้าน จางหยงที่รู้สึกอับอายเล็กน้อยที่ตัวเองไม่ได้มาซื้อของ ก็กระซิบบอกจุดประสงค์ที่ตัวเองมาที่ร้านแห่งนี้ จริงๆข้าไม่ได้มาซื้อของหรอก แต่ข้าจะมาขอพบสะใภ้ตระกูลเฟินน่ะ พนักงานร้านไม่ได้รู้สึกแปลกใจที่เขาไม่ได้มาซื้อของ แต่แปลกใจที่เขามาหาสะใภ้ตระกูลเฟิน จึงเอ่ยถามขึ้นว่า
ข้าขอถามได้หรือไม่ว่าท่านมาพบนางด้วยเหตุใด
จางหยงรู้สึกเก้อเขินขึ้นมาเมื่อนึกถึงจุดประสงค์ที่เขาจะมาพบสะใภ้ตระกูลเฟิน เขากำลังมาเสนอขายชุดชั้นในแบบครบชุดกับสตรีที่ไม่รู้จัก แถมชุดชั้นในกล่องนั้นยังเป็นรุ่นเซ็กซี่ขยี้ใจ สีแดงสลับดำลายลูกไม้อีกต่างหาก เมื่อนึกถึงลูกๆทั้งสามที่กำลังเฝ้ารอเขาอยู่ด้านหลัง จางหยงก็หายใจเข้าลึกๆก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า ข้ามีของจะมาเสนอขายนาง พนักงานคนนั้นมองจางหยงด้วยความแปลกใจอีกครั้ง จางหยงที่เห็นพนักงานร้านไม่พูดอะไรออกมาก็เงยหน้าขึ้นมองพนักงานคนนั้นตรงๆ พบว่านางเป็นสตรีที่แลดูงดงามผู้หนึ่ง ผิวขาวนวลเนียน ใบหน้ารูปไข่ ดวงตากลมโต จ้องมองมาทางเขาอย่างสงสัย จางหยงที่ถูกจ้องมองอยู่นานทนไม่ไหวจึงเอ่ยขึ้นว่า ไม่ทราบว่าข้าจะขอพบสะใภ้ตระกูลเฟินได้หรือไม่ อ้อ ขออภัยที่ข้าเสียมารยาท เดี๋ยวข้าจะพาท่านไปพบ ว่าแต่ข้าสนใจของที่ท่านจะมาเสนอขาย ไม่ทราบว่าข้าขออยู่ฟังด้วยได้หรือไม่ จางหยงได้ยินคำถามก็คิดจะเอ่ยปฏิเสธทันที แต่เมื่อคิดขึ้นได้ว่าบุคคลตรงหน้าก็เป็นสตรี หากสะใภ้ตระกูลเฟินไม่ซื้อ สตรีผู้นี้ก็อาจจะซื้อ ดังนั้นเขาจึงเปลี่ยนจากคำปฏิเสธเป็นตอบรับว่า ได้แน่นอน แต่เจ้าห้ามหาว่าข้าโรคจิตนะ หืม
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่องสิบทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ